ก็ไม่
เอาสิให้เศร้าบาท
ลาเราไม่มองมาจ้า
อิหยัง
ลาเราไม่มองมาจ้า
มวนเอาห้องใหม่ก่อน
จบแล้วนะจ้า
จบแล้วบ่
นะจ้า อีหลาเราจบแล้วนะจ้านะจ้า
ได้ยังได้ยัง
โอ้ยข้าจะมึงอีหลามารู้
โอ้ยลืมข้าว กับข้าวอันใดอิหยังเบิ่งละไป
จ้าน้ำจิ้มหมูค่ะ
สิ่งหมูหยัง
ทอดจ้า
โอ้ยลืมบอกว่าไก่ย่างวิเชียร
ไก่ค่ะพี่ไก่ ทอดทอดจ้า
ไก่ทอด
ค่ะค่ะพี่ชอบค่ะ
กับหมูทอดแล้วก็ข้าวข้าวแล้วอยากกินตำบักหุ่งไหมมื้อสิตำให้กิน
ค่ะ ค่ะ
อยากกินตำบักหุ่งบ่มื้อสิตำให้กิน
ยายวิชา
อยากกินน้อยแล้วมื้อตำให้กิน อันนี้
สักคำ
อันนี้ให้เศร้าวาทค่าค่าห้องเพลง
ค่ะ ไว้น่าจะเล่นจะเล่นนะจ๊ะขอบคุณนะขอบคุณนะค่ะ
จ้า อันอันอันอย่าเฝ้าไป
ได้นะ
ฟังเมื่อกี้เลยฟังเพลง
เล่นจะเล่นนะยิ่งเท่าไร
เออ
ขอบคุณคุณนาค่ะ
อันนี้แต่งตัวสวยสิไปใส่เกาะ
กำลังจะกินข้าวเอาเพลงนี้จบแล้วค่อยไป
อ่า
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ
เพลงใดอีก
ฉันยืนเมื่อมองจนเธอลับห่างไกล
ยืนคนไทย ปาดเสียง
ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้า
มือชาติอยู่เนี่ย
และฉันจะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตา ที่เธอฝากกับฉันไว้ ก็เกินพอ คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมายรู้จึงมีน้ำใจ จะไปจากฉันง่ายได้ โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืม เธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ คนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา อย่า
อึ้งอึ้งเลย โอ้ยพลังเสียง
อุ้ยเอื้องเอื้องบอเสียงมวนหลายเอื้อง
ข้าวไม่เลยบอก
เออ
ตกใจ
อ่ะ
ไหมนานๆสิได้ฟังเทื่อเออ
อ่ะ
ไอ้ไหนคุ้มค่าเศร้าบาทบ่
เปิดอ่ะ
ฮะ
คุ้มค่าเศร้าบาทบ่
ไว้คุ้มค่าเช่าบาทเธอล้างสิให้หลายตัวเศร้าเด้อ
เข้ามาแล้วไม่ไปกันได้ไปแล้วไม่ทำเดียวอ่ะ
คุ้มค่าเศร้าบาทเลยบาท
ฝากฝากร้านก่อนสิไปอยู่นี่อีก
อ่ะ
เอ้า
ฝากร้านก่อน
เขาโซโล่อยู่
ฝากร้านน้องไตตันก่อนน้องไตตัน
เพิ่นบ่ได้ยินดอกเพิ่นบ่ได้ยินดอก
อ่าฝากก่อนเอาหูออกก่อนนั่น
บ่บ่
เออ
ก็เว้าเองติล่ะมันก็สิเข้านี่
อ่ะ
ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้อง
ตัวเนาะ
จ้า
ทำใจ
เฮ้ย
ไปยืนข้างๆกันไปยืนไปยืนข้างๆกัน
เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลืทิ้งไว้ก็คือน้ำตา
เออ อุ้ม
เธอฝากกับฉันไว้
ว่ากล้าอาย
เกินว่ามาได้ก็ได้มา
อยากอาย
อายค่ะว่าเธอไม่เคยอ่ะ
ก็ลองนี่นะ
น้องไม่มีความหมายเธอไม่มีน้ำใจ เธอไปจากฉันง่ายได้ โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืม เธอยังมีเยื่อใยคนที่เธอเคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ
ทำร้ายเธอ
คนที่ทนเจ็บ
วันที่เธอเจ็บไว้
คือเรา
เลือด เก่า อุ้ยอุ้ยคุ้มค่าเศร้าบาทเนาะ
รู้แล้วว่า เธอไม่เคย เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ เธอไปจากฉันง่ายได้ โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่ลองน้ำกันไหมแม่
หวังบ่ได้
อ่ะ เยื่อใย
ตื่นตื่น
กับคนที่เคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ คนที่ทนเจ็บช้ำ
อย่าอยากฟังเพลงนางฟ้านางขยะอีกรอบนึงอะนะ
คือเรา
ห้องเพลงนางฟ้านางขยะ.